เว้าหลายก็ยายกันนั่งคันแซม
กินอย่างเดียว
<laughs> ก็มัก กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดจุผู้จุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาสองคนกับบ่าวหล้าพี่น้องเอ้ย มากินเนื้อลวกสะดุ้งพี่น้อง มื้อนี้ซอยจ้ำบ้านเฮากะ ส่วนผักแกล้มก็มีใบมะกอก แล้วก็หมากแตง แจ่วขมๆ ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆ พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ลงมือเลย โอ้ย หลายก็ยายกันนั่งคันแซม
กินอย่างเดียว
<laughs> ก็มักแล้วนั่นเนาะ
เจอสายจวดพี่น้อง
พริกขี้หนู
แซ่บพี่น้อง
ผักก็หลายไปแล้ว
เป็นที่มันๆ เนาะ แซ่บๆ
ใบมะกอกอ่อนๆ เลยเนาะ เลือดหยดฉ่ำๆ พี่น้อง กระเทียม
แม่น
มันเนาะ
แซ่บ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ หอมเลย
ใส่ใบนางลวก
มันนี่
เนื้อมันก็พลอยเนาะ บ่หยาบ
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
ตะเว็นก็ส่องพอดีพี่น้อง ติดมันหน่อยๆ บ่เคยกินแนวแซ่บปานนี้จักเทื่อเนาะ แซ่บคักอีหลีเนาะ ตายแล้วพี่น้อง เนื้อโลนึง หอมๆ แซ่บๆ
บาดนี้ ฮ้อนแฮง
กระเทียมหอม บางทีมันต้องตำ คนมีแข้วพอดี
โอ้ย ฮ้อนเอาเด้
ตัวนี้มันจะกึดๆ ดีพี่น้อง ก้นเหนียว นุ่ม
ยังเลย พอแล้วบ่
ลาพี่ลาน้องก่อนบัด ยังเหลือบ่หลายปานใดพี่น้อง เหลือนิดเดียว โอ้ เบิ่งบักหลายๆ หมด ฮ้อนเนาะ บ่ฮ้อนก็สิกินต่ออยู่ เอา คลิปนี้ขอจบเพียงคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา กราบสวัสดี สบายดี